สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบุ๋มนะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ วันนี้บุ๋มก็จะพาเพื่อนๆตะลุยเที่ยวเขาใหญ่ แวะคาเฟ่สุดอลังการที่ Trot Cafe ค่ะ และดื่มด่ำบรรยากาศที่พูลวิลล่าสุดหรูที่เขาใหญ่ค่ะ
นี้อากาศดีมาก ฝนกำลังตกนะคะ
นี้จัดเต็มและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อแก๊งพ่อบ้านกับข้าวก็ต้องทำ รถก็ต้องขับ มันก็โดนแย่ง จะสนุกสนานแค่ไหน
รุ่นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซึ่งเหมาะกับพี่มากเต่งตึง ไล่สีสู้
ใครจะมาเที่ยวเขาใหญ่บอกเลยว่าห้ามพลาด ปล่อยใจปล่อยจอยเชิญรับชมได้เลยค่ะ พร้อมไหมคะทุกคนเที่ยวเขาใหญ่สองวันหนึ่งคืนกับบุ๋มและเพื่อนๆค่ะ
Morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะผมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ วันนี้เราก็ก่อนเดินทางเราก็มาดื่มกาแฟนะคะ แวะซื้อกาแฟที่สตาร์บัคนะคะ เพื่อนร่วมทริปที่น่ารักของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ
วันนี้เราไปเขาใหญ่กันนะคะ ใช่ใช่
นะสตาร์บัคเออ สวยนะ สาขานี้แก้วสวยเยอะนะ เดี๋ยว ขอสโลแกนทริปนี้นะคะ
อืมใครไม่ใหญ่แต่เขาใหญ่
จะไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ รวมตัวกันที่ปั๊ม
ใครแพ้กินหนึ่งช็อต
เดอะไรกันกาแฟกาแฟเหรอโอเค
ค่ะหลังจากซื้อกาแฟเสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็เดินทางต่อนะคะ จุดแรกที่จะไปนะคะก็คือแวะปั๊มนะคะ เพราะว่าเรานัดเพื่อนๆที่นั่นนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เจอเพื่อนๆแล้วนะคะ เราก็หิวมากเลยเราก็เลยแบบแวะกินไก่ย่างสักนิดนะคะ จากนั้นนะคะบุ๋มกับเพื่อนๆก็ไปที่แมคโครค่ะ เพื่อซื้ออาหารนะคะ เตรียมไว้ทำตอนเย็นนี้ค่ะ เราแวะแมคโครที่แรกนะคะ เนื่องจากว่าบ้านพักพูลวิลล่าที่เราไปพักนะคะ ก็เดินทางเลยไปจากที่นี่อีกนะเพื่อนๆ
ก็มาเลือกซื้ออาหารนะคะ ที่จะทำแบบว่าปาร์ตี้เย็นนี้ ใช่ไหมคะตอม
ใช่แล้ว มาถึงมาถึงแก๊งแรกนะคะ แก๊งแรกเลย
สมาชิกมาเพิ่ม
สวัสดีค่ะ
ไป
แม่มาแล้ว วันวันนี้เราเจอกันบ่อยสุด วันนี้เรามีเมนูอะไรนะคะน้องแต้
เอาอีกแล้ว
เมนูอะไรคะพี่แต่
ไม่รู้พี่รู้แต่ยอดข้าว
โอ้ย อันนี้พี่ซื้อฟิลเตอร์ไปเดี๋ยวพี่ไม่ได้ใช้ เราสวยอยู่แล้ว เราสวยอยู่แล้ว
ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี แต่พี่น่าจะสาวๆอันนี้กินได้พี่แต่ว่าจะไม่เหมาะกับพี่ อันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ วัยรุ่นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซึ่งเหมาะกับพี่มาก เพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เต่งตึง ไล่ เลมอนเมลอนเมลอนเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาไหนเดียวพี่
อร่อยค่ะไม่เขาให้ชิมฟรีก็เลยกิน อืม รสชาติคือแบบเปรี้ยวมาก
ระหว่างระหว่างรอ
ระหว่างรอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเลือกแซลมอนอยู่นะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าเมนูปาร์ตี้เย็นนี้นะคะ ของกินเนี่ยแบบเยอะมาก แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่บุ๋มซื้อของที่แมคโครกับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาถึง Trot Cafe เขาใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะเพื่อนๆ บริเวณนะคะกว้างมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่คาเฟ่ทอดเขาใหญ่นะเพื่อน
ร้อน
ๆ ร้อนมาก เรารอรถอยู่
ไม่ไกลสี่กิโลไม่ไกลสี่กิโลกูไม่ไป
ใครจะเดินอ่ะ ไม่เดินนะ อ้าวเราจะเดินทำไม
ไม่เดินนะ
เดินทำไมอ่ะ มันไกลนะทุกคน ไม่รอเหรอ
ไม่ไกลสี่กิโลเอง
สี่กิโล โอ้ my god เขาช่องลม
เขาช่องลมไอดิวอ่ะหิ้วปีก
เออ ไปอีกไหมไปอีกไหม
ค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ หลังจากที่เราจอดรถแล้วนะ เพื่อนๆก็จะมีบริการรถกอล์ฟนะคะ รับส่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรอคิวนะคะ ก็สามารถเดินเข้าไปเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่ไกลนะคะ จากลานจอดรถใกล้มากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้บุ๋มกับเดอะแก๊งนะคะ ก็มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ ทอดเขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่าด้านหน้านะคะ ก็จะมีโซนคอกม้านะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมสุดฮิตยอดนิยมนะคะ ที่สาวๆมาแล้วจะต้องถ่ายรูปค่ะ ค่ะ บริเวณของร้านนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ และข้างในนะคะก็จะมีโรงแรมด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามาคาเฟ่นะคะ ก็มีทั้งเครื่องดื่มเค้กกาแฟนะคะ แล้วมีกิจกรรมอื่นๆให้เล่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้านะคะ หรือว่าจะเช่ารถถ่ายรูปขับรถเล่นนะคะ เพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คอกม้า
กลัวม้าดีดนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นรูปภาพของเพื่อนๆนะคะ ที่ถ่ายรูปออกมานะคะ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะและโซนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ พื้นที่ที่คาเฟ่นี้นะคะจะบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากถ่ายรูปเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ขอเติมพลังนะคะ ก็มาสั่งน้ำนะทุกคน ก็จะมีทั้งชากาแฟแล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยค่ะเพื่อนๆน่าทานมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ สั่งเป็นน้ำตัวนี้นะทุกคน มันก็แบบสดชื่นหน่อย ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณคาเฟ่นะคะ ก็จะมีทั้งขนมเค้กแล้วก็กาแฟ ค่ะ แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปนะคะ นี่มีบริเวณถ่ายรูปเยอะเลย
ค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ขาวนี่ไง แสงกำลังมาเลย
ใครที่จะมาเที่ยว Trot Cafe นะคะ บุ๋มจะบอกว่าเตรียมเมมให้พร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ มุมถ่ายรูปนี่แบบเยอะมาก และที่นี่นะคะจะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ถ่ายรูป บรรยากาศดีไหมคะพี่หญิง
แต่ไม่มีลมเลย
อืม ดีค่ะดีแต่ว่า <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คนก็แบบสาวๆก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลย ใช่ วันนี้ไม่มีแดดนะทุกคน
แต่ก็ไม่มีลม
<laughs> แต่ก็ไม่มีลม นี่มีม้าด้วย
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของ Trot Cafe นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนี้แบบร่มรื่นมาก แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถคลาสสิกนะคะ หรือจะเป็นการขี่ม้า หรือขับ เอ ที วี นะคะ ก็มีบริการให้เลือกมากมายเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นป้ายบอกราคานะคะ ยกตัวอย่างนะคะขับ เอ ที วี สามสิบ นาทีราคา หกร้อย บาทค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นราคาของรถคลาสสิกนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ สามสิบ นาทีราคา หกร้อย บาทค่ะ ราคานะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคันค่ะ ค่ะส่วนขี่ม้านะคะ ยี่สิบ นาทีราคา ห้าร้อย บาทค่ะ
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ
เหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลย
ใช่ไหมคะ น้องแต่เป็นยังไงร้อนไหมคะ
ยังไม่อ่อมค่ะ
ยังไม่อ่อมแต่ energy มาเต็ม
ยังไม่อ่อมค่ะ ยังไม่ออก
energy มาเต็ม ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวนะคะ ไปกินอะไรนะส้มตำชมวิวสวยๆ
สักพักก็คือลอยออกนะน้ำตกไปเลย
อะไรนะกินริม
ไปกับน้ำป่า
ริมน้ำตก
ก่อนไปที่พักนะคะ ก็ขอแวะถ่ายรูปกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะบุ๋มก็นั่งรถกอล์ฟนะคะ ไปที่ลานจอดรถค่ะ
สามแม่สาวติดแกรม
สาวติดแกรม
สโลแกน
อ้าว ทำไมเดินช้า
เนื่องจากเวลาไม่พอนะคะ บุ๋มกับเพื่อนๆก็แวะทานมื้อกลางวันเป็นแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็เป็นร้านตามสั่งก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ในวันขากลับค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านพักแล้วนะคะ The Embrace Pool Villa เขาใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ จะบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะ ทริปนี้นะคะบุ๋มมากับเพื่อนๆนะคะ ทั้งหมด สิบสาม คนค่ะ
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน
ยูทูบเบอร์มาแล้ว
ทำ ทำงานก่อนทำงาน
ก่อนเออ
ทำงานยูทูบเบอร์ก่อน ถึงบ้านพักแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมาก
มีวิว
ฝนกำลังตกนะคะ
มีวิวเขาใหญ่ด้วยค่ะ ไม่รู้จะเขาใหญ่หรือเปล่าแต่มันเป็นภูเขาค่ะ
เออ ตรงนั้นเป็นใช่ไหมเป็นโอ้
โอ้ไม่เห็นไหมนี่ค่ะไม่รู้ว่าเป็นเขาใหญ่หรือเปล่า แต่มันมีภูเขาอะค่ะ
<laughs> สมาชิกวันนี้นะคะ <laughs>
มาแล้วค่ะ
ถ่ายเพื่อนก่อน ไปแล้วเตรียมตัว
Let's go
let's go ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะคะ วันนี้เราผู้หญิงเราอะไรนะ
นั่งดู
แน่ใจ
นั่งนั่งดู
ค่ะนั่งรอค่ะ
แน่ใจไหมถ้าเราทำอาหารนะ
<laughs>
นั่งรอแน่นอน
เออ เรามีพ่อบ้านทำอาหารนะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณ พูลวิลล่านะคะ The Embrace เขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ ด้านหน้านะคะก็จะมีสนามเด็กเล่นค่ะ จะบอกว่ากว้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๋มกับเพื่อนๆนะคะ ก็ขนของนะคะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านนะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองค่ะ ค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ จะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ครบครันมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะพูลสระว่ายน้ำ คาราโอเกะ ดู Netflix นะคะ เตาบาร์บีคิว สนามหญ้า สนามเด็กเล่นค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะโซนนี้นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถแบบร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นโต๊ะอาหารค่ะ
อันนี้อะไร เชฟทำอะไร อันนี้เชฟทำอะไรจัดมาม่า เชฟประจำนี้
ค่ะ ก็เสบียงวันนี้นะคะ จะบอกว่าจัดเต็มมากเลยค่ะ
สวยอ่ะ ดูดี บ้านสวยนะทุกคนมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะน้องใช่ไหมน้องแต้มบ้านสวยมาก เออ สวยสวยจริง
ค่ะบุ๋มกับเพื่อนๆนะคะก็ประทับใจที่พักที่นี่มากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะชั้นสองนะคะก็มีสองห้องนอนค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะสามารถนอนได้ห้าคนเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนห้องนี้นะคะสามารถนอนได้สี่คนเลยค่ะ
อ๋อ ก็เอาเตียงที่มันซ้อนอยู่อ่ะ
พี่หญิงเนี่ยเอาเตียงลงมาเอาเตียงข้างบนลงมาแล้วนอนเป็นเตียงใหญ่ได้
อีเกียก็มา
โปรโมทโปรโมทโปรโมทของตัวเองหน่อย เออสำรวจด้วย
เออ
เออ
ทำไมแสงตรงนี้สวยจังเลยอะมาปัง ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นโซนห้องน้ำนะคะจะบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณโซนข้างนอกนะคะเมนูวันนี้นะคะก็จะมีเนื้อย่างค่ะ
ซิส
มาดามมา
มาดาม มาดาม
ถือร่มมาดามมา เนี่ยถ้าไม่ใช่มาดามจะไม่ได้แบบนี้เลยนะ มันไม่ตกอ่ะพี่แจน ตกเรา มันไม่ตกหรอตกเรา
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นแซลมอนเนื้อย่างนะคะ แล้วก็มีเมนูนักเก็ตแล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ผมก็สั่งอาหารที่แบบร้านใกล้ๆที่พูลวิลล่าด้วยนะคะ
เด็กโอ้มาเต็มอันนี้เชฟอันนี้เชฟ เนี่ยถ้าใช่ไหมเพราะเราเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่เมา
ดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นนะคะ
พี่แจน
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
น้ำโปะน้ำโปะ
ปากมัม
น้ำโปะเร็วน้ำโปะ
ปากมัมยังได้อยู่ไหม
มัมได้อยู่
ไงไอ้ ลัง แล้วก็ใส่
เมายัง ยังค่ะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟยังไม่ได้เข้ากล้องเลย
ปีหน้าน่าจะได้คลิปใหม่ได้รูปใหม่ไปแล้วค่ะ
นี่
แก้วใครวะ
ดื่มด่ำบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
แก้วพี่ก๊อฟอยู่นี่มึงพูดว่าอะไร
อำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันและแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น
ขี้หน้า
การแรนดอมเลยอ่ะ
จะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกนะคะดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ บุ๋มนั่งสักพักนะคะฝนก็ตกพอดีเลยนะเราก็เลยแบบย้ายเข้ามานั่งข้างในกันนะคะ
ใครใครลืมมาจีบ
นิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันนะ เป็นไงคะเมื่อคืน สนุกไหม <laughs> สนุกง่วงด้วย
เออ Morning อาหารเช้าวันนี้ค่ะ นี่ข้าวผัด
เห็นชั่วโมงไม่เป็นไรหรอกมั้งลองถามเขาเลย ไม่น่าเลทหรอกมั้ง
ค่ะก็ทริปนี้นะคะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนะคะ ก็ขอบคุณน้องดิวน้องมะปรางนะคะที่มีกล่องจุ่มมาให้เพื่อนๆนะคะ
เอ้ยน่ารักถ่ายโอเค อันอันนี้คืออะไรให้จุ่มว่าจะเอาอันไหนใช่ไหม อะไรนะ
อยากมีส่วนร่วม สีสีทำไมน่ารักจังอะลุ้นนะ
เฮ้ยได้ไอ้นี่
น้องมุกไปไหนวะ
แกะเลยเปล่า
เฮ้ยได้นี่นะคะขอบคุณน้องดิวน้องมะปรางค่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะ อยากได้ตัวนี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคืออะไร เฮ้ย ดูของคนอื่นดีกว่า เอายังเอายังเอาค่ะ
เอายัง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวนะคะจะเช็คเอาท์แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะบอกว่าทริปนี้สนุกมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นบ้านที่เรามาพักนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวแพนกัน
บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นบ้านแบบสไตล์ modern นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ มุมถ่ายรูปนะทุกคนคือแบบว่าอุ๊ยดูดีอ่ะอืมมองไปเห็นวิวสวยๆนะคะ
เอ็มอะไรวะ สวยมากดูดิ ข้างหลังก็นู่นนะคะภูเขาแพนได้ไหมแพน
ใช่ใช่แพนได้เลย
นี่นะคะ จะเป็นภูเขาค่ะ จะเป็นแบบว่า โอ้โหแบบอากาศดีมาก ถ้าฝนตกก็คือแบบ <tsk> ทะเลหมอกฉ่ำๆเลย
เออ
เออ
ได้โอเค
ค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๋มกับเพื่อนๆนะคะ ก็แวะมาดื่มกาแฟนะคะ ที่ร้านชูกาเวียคาเฟ่ค่ะ บริเวณร้านนะคะก็จะมีแบบสวนแบบสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสวนดอกไม้นะคะ
มากินกาแฟกันนะคะเพื่อนๆ อากาศวันนี้นะ แดดร้อน แต่แบบว่า ตรงนี้ก็เป็นภูเขานะ แบบสวยมาก เป็นสวนนะคะ ตรงนี้ สวยมากเลยอะ
ที่นี่นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะของฝากนะ แล้วก็มีกาเมนูกาแฟแล้วก็มีไอศกรีมด้วยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าไอศกรีมที่นี่นะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็นั่งชมบรรยากาศวิวสวยๆนะคะ
อร่อยมากแบบ
ใช่ กาแฟแบบอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
แล้วเรามากินมะม่วงนะคะ ไอติมมะม่วง
เออเป็นยังไง
อ๋อชิมก่อน พี่บุ๋ม มันเปรี้ยว
ดีใช่ไหม
รีบกิน
โอเค โอเค เดี๋ยว
อืมอร่อย เอาไหม
กินไอติมกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นรสมะม่วง
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยไหมอร่อยมันเปรี้ยวดีอ่ะ
อืม
สตรอเบอรี่ก็อร่อยของบุ๊กอ่ะ
ตื่นเลย
ใช่พี่บุ๋ม
ตื่นเลย
ลองชิม
จะไม่หวานมาก
อืม
และชาเขียว
อืม
อืมอันนี้อร่อย
แนะนำร้าน
ก็อร่อยอ่ะ
แนะนำร้านนี้
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังแพลนจะไปทานข้าวก่อนกลับกันนะคะเพื่อนๆก็ได้ข้อสรุปแล้วนะว่าจะไปน้ำตกดงพญานะคะที่นั่นก็จะมีเมนูอาหารแบบเยอะมากนะคะก็เป็นสไตล์แบบว่ามีปลาเผามีส้มตำอะไรอย่างงี้นะ
ค่ะฟื้นแล้ว
ที่น้ำตกกันนะคะ
ค่ะ ไปกันต่อค่ะ
เออ
ค่ะด้านหน้าทางเข้านะคะก็จะมีป้ายบอกนะคะน้ำตกดงพญาเย็นอาหารขึ้นชื่อนะคะก็จะมีปลาลุยสวนปลาทอดตะไคร้ปลาราดน้ำตกไก่อบโอ่งไก่ทอดตะไคร้นะคะที่นี่ก็เปิดเวลาแปดโมงเช้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็น มุมที่แบบนั่งรับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆก็ติดกับน้ำตกเลยนะคะ ตอนนี้บุ๋มกับเพื่อนๆนะคะก็สั่งอาหารนะคะเราสามารถเอาเท้าแช่น้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆดับร้อนค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่
เอาตะกร้ามาเดี๋ยวช้อน
เอาอีกเอาอีก
วันนี้มากินส้มตำนะคะ
เพิ่มตามข้าวโพด
สั่งส้มตำ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเมนูอาหารที่เราสั่งมานะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนรสชาตินะคะคือแบบอร่อยมากเลยสำหรับใครนะคะที่แวะมาเที่ยวบุ๋มก็แนะนำค่ะ ค่ะทริปนี้นะคะเป็นทริปที่สนุกมากบุ๋มก็อยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทริปครั้งนี้ด้วยนะคะ Enjoy eating Enjoy drinking มากๆเลยค่ะ ค่ะบุ๋มก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมบุ๋มนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บุ๋มนะและเจอกันทริปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ